มันเป็นที่น่าแปลกใจครับว่า industry ปัจจุบันเนี่ย หลายๆ marketer หลายๆ business เนี่ยจริงๆเรามีการ waste budget marketing อยู่ค่อนข้างเยอะ
ทำไมอะ
คำว่า waste ในที่นี้คืออะไร เรียกว่าเป็นการ waste ในเชิงที่ว่าไม่ได้ generate incremental sale คือ 35% ของงบการตลาดเนี่ยถูกเสียไปกับ ลูกค้าที่เขาตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วคำว่าตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วก็คือ
โอเค
คุณจะลงหรือไม่ลงเขาก็ซื้ออยู่ดี
ไม่ต้องเห็น Ad เขาก็ซื้อเขาจะเดินไปอยู่แล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นคำว่า 35% ในที่นี้คือ size of price สิ่งที่คุณจะ save ได้ และเอามันไปวางกับ
อ๋อ
audience ที่ยังไม่คิดจะซื้อ
ก็คือ 1 ใน 3 ด้วยซ้ำ
เขาเรียกว่า ad เปลี่ยนใจคน
ครับๆ
เนาะก็คือว่าเปลี่ยนจากไม่เป็นใช่ แต่คนที่เขาใช่แล้วคุณจะไปเสียเงินกับเขาอีกทำไม
อ๋อ โอเค อะ ก็ make sense make sense
ถูก ไหมครับ อันนี้ concept นี้แค่นี้เลย
ครับ
นะครับ แล้วถามว่าแล้วเราจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไร
อืม
นะครับ ก่อนที่ถามว่าทำได้อย่างไรเนี่ย ผมเล่าก่อนว่า business นะครับที่ทำงานกับ Meta ที่เขามีการวัดผลอย่างต่อเนื่องเนี่ยเขา improve return on investment ได้ถึงประมาณ 20% คำว่า
อืม
improve 20% นั่นหมายความว่าใช้งบเท่าเดิมครับ แต่ว่าทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นถึง 20% แค่ลงเงินฉลาดขึ้น
ก็คือ เงินไม่ต้องใช้เยอะขึ้น ใช้เท่าเดิม แต่คนซื้อเยอะขึ้น
Optimize เหมือนแต่งรถให้มันแรงขึ้น
ก็คือ
เร็วขึ้น
ไม่ต้องไป waste กับ 35% เมื่อกี้ที่จะซื้ออยู่แล้ว
ใช่
ไม่เห็น Ad ก็ซื้อ
ใช่
มาสู่คนที่ยังไม่ซื้อที่คุณบอกว่าเป็นการ
ต้อง
Ad เปลี่ยนใจ
ใช่